จะงางขึ้นไปสบายดีทุกทุกท่าทุกคนก็นกต้องข้อขอบใจทุกทุกท่าทุกคนที่เข้ามาเบิงมาสวมและติดตามบริษัทหมาตลอดซึ่งตอนนี้บริษัทก็กำลังเดินทางจากเมืองหัวเมืองไปสู่เมืองสำเนื้อแควงหัวผันนะซึ่งในระบวางทางเราจะพามาแว่สมตาสะเลย นะ่ะเช่งว่าเป็นตาหนึ่งอยู่ที่แควงหัวผ่านที่ว่ามีความงดงามและโดดเด่นนะ่ะเช่งว่าตานี้จะตั้งอยู่ระหว่างเมืองหัวเมืองและเมืองสำเนาอนะ่ะเช่งว่าขัาที่รถออกจากเมืองหัวเมืองมาพอดบริเวณตานี้ก็จะระยะทางอยู่ประมาณ18บแปดกิโลน่ะซึ่งว่าออกจากตานี้ไปสู่เมืองสำเนือประมาณ36กิบหกกิโลนะซึ่งว่าจะ ผาทุกทุกท่าทุกคนมาแว่สมตาดนี้แล้วก็จะมาพักกินขา้าวสวยเพื่อ่าจะมาพักพรเอาแหงแล้วจึงจะเดินทางไปต่อที่เมืองสำเนาแต่นะว่าตอนนี้น่าจะเป็นตาตาสะเลยน้ำจะตกตาลงมานะสูงๆเลยเนาะบรแเน่ใจว่านี่จับสั้นเนาะเดียวจะผาทุกทุกท่าทุกคนนะยาคามก้วไป ฝั่งนั้นเราจะงางขึ้นไปพอดจอมตาดพุนเถิงตาดพุนว่าจะมีความงดงามจังได้นั้นไปเบิงไปติดตามไปสวมนำกันเลยนะก็จะมีนักท่องเที่ยวมาในช่งวงนี้ก็จะมี บางทานที่ว่าเพื่อนเดินทางที่จะไปที่เมืองสำเนอเพื่อนก็นจะมาแหวะมาแว่มแวสมต้านมาท่ายทูบซึ่งตัวนี้จะเปลี่ยนขั้วนะว่าจะเฮ็ดขั้วคามขั้วคามไปฟังนั้นแล้วเพื่อนก็นจะเฮ็ดทางเลาวย่างขึ้นไปเถิงต้าเพื่อน เามาอยู่กลางขั้วนี้เราก็สามารถสมต้านนะซึ่งว่าซ่วงนี้น้ําก็จะโบลาบันได้แต่ว่าก็มีน้ําตกลงมาอยู่นะซึ่งว่าซ่วงที่ว่ามีน้ำไหลายๆนี้น่าจะงดงามกว่านี้ จะผ่านยางขึ้นไปสุดตาทุนเราว่าตาเน,นจะมีจักสั้นแล้วก็จะมีความงดงามซ้ำได้ ซึ่งว่าเขายางขึ้นมาณจุดนี้นะกะจะสมาสม๋นอ,อนํำตกตาอยู่นี้นะซึ่งว่าจุดนี้น่าจะเปลี่ยนสั้นถับมิดเดีย๋ยวจะผ่านยางขึ้นไปต่อ จะฟลุ้นนะ่าจะตกในช่วงแล้วนีมาอยู่ใกล้ๆก็จะเห็นน้นำตกลงมารับงาบ สกว่าขึ้นมาพอนี้นาะอยู่นี้ก็จะเปลี่ยนอีกสั้นหนึ่งที่มีน้ำตกตาตกลงมางามยๆจะพา่างไปต่อขึ้นไฟสุดๆตาทพื่เลย เพื่อนก็ะจะเหตุทางเรียบแข่นตาดนี่ขึ้นไป จากที่ว่าเขาขึ้นหาวหอนสันนี้จุดนี้เาก็าจะสามารถสมน้ำตกตาที่ว่าตกลงไปย่านรูมพนก็เป็นตาที่ว่ามีความงดงามและเป็นเอกลักษณ์ นี่ก็จะเป็นอีอกสั้นหนึ่งว่าแน่ใจอาจจะเป็นสั้นสุดท้ายเดี๋ยวจะพายางขึ้นไปสม ขึ้นมานี้จะเย็นสบายเลยจะมีหลอองน้ำน้วลมพัดลงมาเย็นเย็นมีลมพัดเย็นเย็นนอกจานีามีผ่าขึ้นไปนะัดจออพ่นเดียวจะผ่าขึ้นไปให้สุดว่าจะเปลี่ยนกันได้ ซึ่งว่าตอนนี้ขึ้นมาฮอจุดนี้เราน่าจะเป็นอ่าหัวตาเนาน่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนราจะว่าจะมีขั้วแบบขั้วคามันเนาะน่าจะเป็นทางที่ว่ายางานกลับลงไปอีกฝังหนึ่งนักว่าน้ำนี่ก็จะเริ่มตกจาก ชุดนี้ลงแต่ไปหอดยานล้มๆคนก็ดีความงดงามสุดยอดเลยนีนะ จะพา,าลงไปย่านลุม่านจะไปพักกินขา้าวซุ้ยกาคาสมนับตกกาอยู่ย่านลุม่นานจังว่าอาหารื้อนี้ซื้อมาเนาะจะมีซ่องซองยางซองซ้ำยางก็จะมีมกนะตัวนี้จะเป็นโมกเม็ดมกตัวเม็ดนะซื้ออยู่ตลาดเมืองหัวเมืองก็จะมีนอแด เนี่เราจะเป็นนอ,อนอคมนะแซบๆเลยนอต้มอเอ้เพื่อนก็จะมีแจวนะมีแจวให้จะมีกาซื้อสลีมาแด้อันนี้นะสลีสลีว่านแซบๆเลย ตอนนี้จะเป็นมกนะกินกับบรรยากาศอยู่น้ำตกต้านี้เลยถักค้อนไปด่างล้วทักเลยเหอนไหน,นอตอนนี้มันนอนอคมถึงว่าน,านอคมนี่กับกับมกมกตัวเม่นนี้แซ่บเลย เดอ้อมาเดอ้อกินข้าวนากันนาสมัเข้านนวานี่อยู่ทางาภาคเนื้อนอะเป็นต้นแมนแพ่งหัวพันุ้เสี่ยงคว้างล้วจะเป็นข้าวไก่น้อยกับแซกพร้อมๆมาเดอ้อกินข้าวนากันเ,นนเดอ้เขอขา้าวสว่ยข้าวสวยอยู่ที่น้าตกตาสะเลย แ่บชุดเลยเนาะมกตัวเมนเนาะเป็นกล้งลายาหารอยู่ทางแพร่งพักเนืออันนี้มันจะใส่มักแทนเนาะเพ่จะใส่มักแทนเนาะบางทางก็จะบนะ่มักกินเนาะมักแทนแ่บแทบแบบ แซบแบเลย <c oughs> กับนอนอ่ะนอนมแต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างปรคมเลยนอนะอดเขาดีแทบ,บแ่บ,บเลย าพักกินข้าวอยู่นี่ว่าได้บรรยากาศสุดๆเลยนะตาทานได้เนาะได้ไปได้มาเมืนะ่อกีจะไปที่เมือกสำเนือสมาถมาแวะตาดนี้ได้เลยเนาะ่งมาตาดนี้จะเปลนตาซะเลอยนะอยู่ที่แครงหัวผัดน,นะ่งว่าจะมีความงดงามเนาะแัดโดดเด่นสามารถมาพักมาแวะกินข้าวมาสวมตาดนี้ พักพอน่าแหมแล้วจึงสามารถเดินทางต่อได้โอเคเนาะครับปริ้นไส้ก็จะข้อหลาคลิปนี้ไว้เปลี่ยงแต่เท่านี้นอนแล้วเจอกันคลิปต่อไปสบายดี